สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยครับ วันนี้จะพาน้องทองเงิน อาบน้ำอีกแล้วครับผมอาบน้ำก่อนจะ ขึ้นไปข้างบนครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตื่นไปถูก้อนหินอีกแล้วครับ ถูแล้วครับ ไปแล้วครับทางถูไปก่อนครับ ดูครับ เต็มที่เลย ถอยถอย ไปแล้วครับถอย ไปเงินถอย ไปเร็ว มามาแล้วมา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  มา มามา ไปเลยครับผม คันครับ วิวตรงนี้ก็สวยด้วยครับวิวตรงนี้ครับสวยงามมาก ดูวิวไปด้วยครับดูน้องทองเงิน อาบน้ำไปด้วยครับ ก่อนจะขึ้นไปข้างบนครับ ต้องมาอาบน้ำอย่างนี้ครับทุกวัน น้องก็หิวครับ ถูไปด้วยกินไปด้วยครับเรื่องกินเรื่องใหญ่เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะไปฝั่งนู้นอีกนู้นครับต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวน้องกินหญ้าไปก่อนครับ ก่อนก็ฉีดน้ำเดี๋ยวน้องมาถูอีก ฝั่งนี้ก็จะเป็น น้องปุ๊กกี้ครับข้างล่างครับ น้องลักกี้ก็ข้างบนนู้นครับ น้องนาเดียครับ ยายทองจันทร์นะครับยังพ่อควานยังไม่มาเลยนะครับ ครับวันนี้เมื่อคืนฝนตกครับดูแต่ละเชือกนะครับ แดงแจ๊ดเลยนะครับเล่นดินครับ น้องทองเงินก็ ไม่เบานะครับนู่น อันนี้อยู่สวยงามมากๆเลยนะครับ เราอยู่ด้วยกันก็ทั้งหมด9เชือกนะครับ เราตกงานอยู่ที่นี่ครับทั้งหมด9เชือกนะครับ ตกงานมาแต่โควิดรอบแรกเลยนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะหายตอนไหนครับตอนนี้เราก็สู้ไปครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเข้ามาเป็นกำลังใจกดติดตามให้ช่องของน้องด้วยนะครับ ตอนนี้ยอด sub ของน้องก็ยังน้อยมากครับ น้องทองเงินครับยอด sub ยังน้อยนะครับ เข้ามาเป็นกำลังและช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับ ได้ถ่ายคลิปให้ดูทุกๆวันนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีคนติดตามเยอะๆและจะได้มีกำลังใจนะครับ ได้สู้ต่อไปนะครับ ได้ถ่ายคลิปให้ดูทุกๆวันนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ฝากแม่แม่ FC นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ ทาง YouTube นะครับ เราอยู่ที่นี่ด้วยกันก็ทั้งหมด9เชือกนะครับ เราตกงานอยู่ด้วยกันนะครับ ครับเดี๋ยวพ่อควานจะถ่ายให้ดูนะครับ โอ้นี่ครับพ่อควานก็ยังไม่มาจากเกี่ยวหญ้าเลยนะครับนี่ครับดูครับของน้องก็จะเป็นพลายซิโก้ครับน้องแซนดี้ครับนู่นครับ เราอยู่ด้วยกันอีก ตัวเล็กของเราก็ขึ้นไปแล้วครับ อีกเชือกหนึ่งก็ขึ้นไปแล้วครับ ควานพ่อควานมาจากตัดหญ้าแล้วครับวันนี้พ่อควานมาแต่เช้าเลยครับ มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับ ช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ ช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ ได้มียอดซับเยอะๆครับ ได้มีกำลังใจนะครับถ่ายคลิปให้ดูทุกๆวันนะครับ นี่น้องก็ได้เดินมาแล้วครับ เดินมาเรื่อยๆแล้วเดินมาหาพ่อควานแล้วนะพ่อควานก็จะไปให้น้องถูครับ ถูไปเรื่อยๆก่อนครับ นี่ก็วิวสวยงามมากๆเลยนะครับ เฮ้ย เดินมาหาพ่อควานแล้วครับ นะครับ คืนฝนตกนะครับ แต่ตกไม่หนักนะครับ ตกโปรยๆครับ ตกไม่หนักครับ น้องช้างพากันเล่นโคลนเล่นดินนะครับ แบบ สบายใจเลยครับ แต่ละเชือกนะครับ เหลืองเหมือนกับช้างเผือกเลยนะครับ นี่ครับ แต่ละเชือกนะครับ โอ้ยดูไม่จืดเลยครับ วันนี้พ่อควาน เหนื่อยแน่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ ให้น้องเล่น บ้างนะครับ ก็ถูไปก่อนครับ ก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ปล่อยให้น้องถูไป น้องก็ชอบไปฝั่งนู้นครับ เออเงินถอย น้องจะไปแล้วครับ เฮ้ยโอ้น้องจะลงไป เฮ้ยชอบไป ข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างล่างหญ้าเยอะครับ ถอยถอย พ่อควานต้องเรียกไว้ตลอดครับ ไม่งั้นน้องจะลงไปข้างล่างนะครับข้างล่างมัน เป็นชั้นครับ ตรงนี้ก็วิวสวยงามมากๆเลยนะครับ พ่อควานก็ต้องมาอาบน้ำอย่างนี้นะครับ ทุกวันนะครับ หลังจากมา ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมหญ้าเตรียมอาหารให้น้องกินตอนกลางวันเรียบร้อยแล้วก็มาอาบน้ำอย่างนี้ครับ ทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ถึงจะมีแขกหรือไม่มีแขกหรือจะทำงานไม่ได้ทำงานก็ต้องอาบให้น้องทุกวันนะครับ อาบอย่างนี้เลยครับ ทุกวันเลยนะครับ ควานก็มาจากตัดหญ้านะครับ ไป วันนี้มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ ไปไกลมากเลยครับ ประมาณ10 กิโลนะครับ ไปกลับก็20 กิโลนะครับ เพราะว่า ไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้ปลูกหญ้าไว้นะครับ เราก็ไปเจอที่ไหนก็ไปตัดที่นั่นนะครับ เราก็ขับซาเล้งนะครับ ขับซาเล้งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มอไซค์ซาเล้งนะครับ นี่พ่อควานมาเร็วกว่าเพื่อนเลยนะครับ ก็ พาทองเงินมาอาบน้ำนะครับ ก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะครับ มาถ่ายคลิปให้แม่แม่ FC ดูนะครับ จะได้อัปเดตอาการนะครับ และน้องทองเงินให้ดูทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากแม่ๆไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดติดตามทาง YouTube ให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่ครับนอนกลิ้งเลยนะครับ ดูครับกลิ้งใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็วิวสวยด้วยนะครับโอ้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทาง YouTube นะครับ ช่วยกดติดตามให้น้องทองเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พังทองเงินช้างไทยนะครับ แม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ